เมื่อเวลา 16 นาฬิกาวานนี้ค่ะ ชาวบ้านได้แจ้งว่าพบศพลอยน้ำอยู่ในคลองน้ำสาธารณะ หมู่ 5 บ้านกกสะทอนตำบลบ้านตาด โดยหน่วยกู้ชีพนะคะ ได้นำเรือลงไปนำศพขึ้นมาตรวจสอบค่ะ จากนั้นนะคะ นางทองใบผาบจันดา อายุ 58 ปีย่าของผู้ตายค่ะ ก็ได้มายืนยันตัวตน ว่าศพที่พบคือนายจำรงวงเสรีหรือเขียวค่ะ อายุ 43 ปี เป็นหลานชายของตนเองที่หายตัวไปนานนับเดือน เพราะว่าจำเสื้อผ้าและรองเท้าได้ค่ะ โดยผู้ตายนะคะมีอาชีพรับจ้างทั่วไปไม่มีครอบครัวและชอบดื่มเหล้าค่ะ โดยชาวบ้านที่มีบ้านอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุนะคะ ก็บอกว่าผู้ตายนั้นน่าจะเป็นคนที่พยายามจะเข้ามาขโมยไก่เพราะเมื่อประมาณ1เดือนที่ผ่านมาค่ะ เวลาประมาณ2ทุ่มได้ยินเสียงไก่ในเล้าส่งเสียงร้อง จึงออกมาดูค่ะ ก็พบผู้ชายกำลังพยายามที่จะจับไก่ในเล้า จึงร้องตะโกนใส่ทำให้ชายคนดังกล่าวนะคะ ตกใจวิ่งหนี แต่ก็ไม่รู้ค่ะว่าวิ่งลงไปในคลองน้ำเพราะตนเองก็ไม่ได้วิ่งตามทำให้ไม่รู้ว่าเป็นใคร กระทั่งมีคนมาพบโครงกระดูกในคลองน้ำใกล้บ้านของตนเอง โดยญาติของผู้ตายนะคะ คาดว่าขณะนั้นหลานชายค่ะ คงเมาเหล้าอย่างหนัก จึงทำให้ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ทำให้จมน้ำเสียชีวิต จึงได้มอบศพให้กับทางมูลนิธินำไปเก็บรักษาไว้ที่สุสานปากดง เนื่องจากไม่มีเงินจัดงานศพค่ะ เพราะว่ามีฐานะยากจน ประกอบกับสภาพศพเหลือแต่โครงกระดูก หากมีเงินนะคะ ก็จะนำกระดูกของผู้ตาย กลับมาบำเพ็ญกุศลตามประเพณีค่ะ ส่วนรายที่2ค่ะ เมื่อเวลา 8:30 น.วันนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.โนนสูง พร้อมด้วยนิติเวชโรงพยาบาลอุดรธานี มูลนิธิส่งเสริมธรรม ได้เข้าตรวจสอบเหตุคนจมน้ำเสียชีวิตที่หนองน้ำสาธารณะบ้านเซ ในที่เกิดเหตุนะคะ พบศพของนายบรรลือคำพิมูล อายุ 45 ปีค่ะ ชาวตำบลบ้านจันทร์ อำเภอเมืองอุดรธานี เสียชีวิตมาแล้วประมาณ 3 วันค่ะ ซึ่งนายสุรพลเพื่อนของผู้ตายนะคะ บอกว่าผู้ตายและเพื่อน 3-4 คนค่ะ หลังจากเลิกงานนะคะ งานก่อสร้างที่บ้านจันทร์ก็จะมานั่งดื่มเหล้าอยู่ที่บ้านของตนเอง นั่งดื่มกันตั้งแต่ 4 โมงเย็นจนถึง 2 ทุ่มค่ะ ก็จะพากันแยกย้ายกลับบ้าน จนกระทั่งมาทราบภายหลังค่ะว่าผู้ตายนั้นไม่ได้กลับบ้าน ญาติๆก็ได้ออกตามหาตามที่ต่างๆ ทั้งงมหาในหนองน้ำก็ไม่พบ กระทั่งมาวันนี้ค่ะ ศพได้ลอยขึ้นมาเอง จึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ เบื้องต้นนะคะ ยังไม่ระบุถึงสาเหตุของการเสียชีวิตค่ะ เจ้าหน้าที่จึงได้นำศพไปเก็บรักษาไว้ที่โรงพยาบาลอุดรธานี เพื่อทำการชันสูตรหาสาเหตุของการเสียชีวิตอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ
เริ่มแรกผู้ตายเฮ็ดหยังกับเราครับ ผู้ตาย
เฮ็ดงานกันครับ
เฮ็ดงานอยู่ไสครับ
เฮ็ดอยู่วัดครับ
พอหลังจากนั้นล่ะครับ
หลังจากนั้นก็เลิก เพิ่นจ่ายเงินค่าแรงก็มากินก้อยหอยกันครับมากิน นั่งกินก้อยหอยกันก็เราผู้ออกผู้ละขวด
บ่ได้ทะเลาะกันตัว
บ่ อยู่พยาบาลก็อยู่พยาบาลไปส่งเป็นคนไปส่งเองครับ
กินกันกี่คนครับ
ครับสี่ ก็แยกย้ายกันครับผมก็นอนไกลเพิ่นไปส่งกันนะ